สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง พี่น้อง อันสบายดียามเช้าๆพี่น้องเอามันมาเน็บใส่พี่น้องเอามันแก้วมัน มันกินหัวพี่น้องเอ้ย เอิ้นว่ามันยังมันต้นประมาณนี้แหละนี่ กำลังพี่น้อง มันขึ้นซ้ำนี่นะ เดขยายยอดมันแก้วนะหันออกมา มาใส่หอบเบิดแล้วพี่น้องหอบเบิดแล้ว แต่ว่าทางนั้นงัวกินทางนะ แถวนี้บริใส่มันเป็นหนทางเนาะพี่น้อง ถ้าพ่อดอกเน็บมันนี่ ถ้าพ่อเน็บไว้ ถ้าเบิ่งว่ามันขึ้นเด้อพี่น้องเด้อ คุณโอสิพาไปใส่เนาะ ตอนเช้าๆนี่พี่น้องเอ้ย ถ้าแม่ก็เป็นเมื่อยอีกแล้วโอ้ยเมื่อยใจเด้อพี่น้องเอ้ย เป็นเมื่อยมาหลายวันแล้วแหละ บ่กล้าไปกวด ย่าน คนหลาย ส่วนแล้วเราก็บ่ไป เป็นหยังมานั่นยากยากเราบ่อยากไปห้องหมอห้องหมอ แต่ละเทื่อน่ะเขียวจนสิเป็นอันอื่น มาตันฉันทำไม หลายคนก็ถามหาบ่อนนอนลุงแฮนนะลูกเนาะเออโอ้ยขอโทษพี่น้อง ลงบ่น้ำลูกเลย นะพี่น้อง ผู้ลุงแฮนแล้วนอนอยู่ตูบอยู่คอกหมูผู้พี่น้อง เราบ่นอนอยู่เฮือนบ่แต่เฮ็ดตูบอีพ่อเอาเสตูบนั่งเย็น บ่ตูบแล้วแล้วคุบเครื่องไปนอนซะ โอ้ย เป็นตูบนอนของลุงแฮนไปเลยพี่น้องเอ้ย บรรยากาศน้ำเช้าๆพี่น้อง ยังพันได้กะเลยพันไทยหุดนา ขี้งัว ขี้งัวเต็มไหนาพี่น้องเอ้ย ผูกงัวใส่ไหนา ซ้ำสีฝุ่นเขาซ้ำสีงามพี่น้องเอ้ย เออใหญ่ใหญ่รักลงมาพี่เลยพี่น้อง เฮ้ย ใหญ่รักลงมาพี่ละ ใหญ่ไปคูไห้คูไห้คูไห้แต่ละไห้แต่ละไห้พี่น้อง ให้คุณมันยังยาย อยากไปเบิ่งเฮ็ดเด้นี่นี่กูพอ สิพาพี่น้องมาเบิ่ง คอกไก่ไฮโซพี่น้องเอ้ย คอกไก่ทันสมัย ทรงโมเดิร์น พักโควิดก็เฮาก็บ่ฮู้แนวสิเฮ็ดคือกันพี่น้องเอ้ย แทนที่มีเวลาพักสิได้คลิปหลายไปบ่า บ่มีคลิปบ่มีหยังมันไปใช้บ่ได้นี่พี่น้องเนาะอยู่แต่ในเฮือนโลด จักสิถ่ายหยัง ของอยู่ของกินก็บ่ได้ไปหาบ่ได้ไปซื้อหรือบ่มีแนวสิกินคือกันพี่น้อง คอกไก่ทรงโมเดิร์น ต้มกระดูก ทอดได้น้ำมันบ่ได้มีคันไปซื้อได้
สบายดีพ่อแม่พี่น้องแกเสือก
เสือบ่นุ่งอีกล่ะ ยังต่อไปอีกซะบ่น่ะ ยังคือเฮ็ดให้มันคุ้งดินเขา
ยินไหม
เออขอว่า ขอว่าจะเอาอันไปแปะเสร็จลักหัวบ่แม่นบ่ คือว่าเขาจงทางออกในสายสารนี่นะ พี่น้อง คอกไก่ไฮโซทรงโมเดิร์นว่าซั่น <laughs> ใช้แนวมุงมันน่ะ
ทางว่าอะไรเนี่ย
คือว่าจังหวะนี่แหละ
ตามผักแปะนี่แหละตามผักแปะไปตรงนี้
สังกะสีก็ไปซื้อบ่ได้ โอ้สังกะสีนี่เบิดหลายเติบอยู่ได้นี่
มันนะมุ่งเท่าข้างนั้นได้
เออ
สิมุ่งเท่านี้นี่สังกะสี สิมุ่งเท่าตัวนี้ตัวมันนอน ตัวนี้กับตัวนี้นะเชชื่อผักแปะเก้านี้
ไปหาหลักอันไม้ไผมาไปหาหลักตัดไม้เขาจนเบิด
รักไม่ครับ
ไปใส่บ่ได้ปีกไม้เห็นได้ซะ
ไม่เอาไว้ได้ ว่าจะ
สิ สิลงทุนเลี้ยงไก่พี่น้องเอ้ย บ่มีแนวเฮ็ดบ่มีแนวหาเงินหาคำ เลี้ยงไก่ สิเลี้ยงไก่เก็บเงินเฮ็ดเฮือน อ้ายทรงโมเดิร์นพี่น้องเลี้ยวมาเห็นแต่ อันนี้ ผ้ากระแตะ ป้าอีร้อยอยู่นี่อีพ่อวะข้าวหนึ่งวะพ่อ อันนี้เสียมน่ะบัดข่อยอยากไปหาหน่อไม้หาบ่เห็นแล้วก็ อันนั้นอีกแล้วนี่ โอ้ย คอกไก่ ไก่บ่แม่นสิหาร้อยโตบ่นี่คอกบักใหญ่นี่นะ เฮ็ดบ่มีห่มไม้อีพ่อ เสียสังกะสีใส่มะม่วงเขาไปซื้ออาหารบ่คงนี่เด้ มะม่วงใส่ให้มันแล้ว ตัวสีแอบมีได้เฮ็ดให้มันแล้วแล้วก็เอาไก่มาปล่อยใส่
ตัวเสียนะผักแปะนี่ว่ะซื้ออีกห้าอัน ตัวนี้ได้แล้วนี่มาใส่ห้องนี้อีกหนึ่งอัน มาแอมนี้อีกสองสาม สี่ครั้ง ใส่สี่
เบื้องนั้นเด้จ้ะ
เบื้องนั้นนะตะนางเบื้องนั้นเสียตะนาง
เสียตะหนังมุงใส่
มุ่งแอมคอยว่าแอม
เท่านี้
ตัวนี้นะอันบริมุ่งนะตัวนั้นน่ะ
เบิ่งโครงการเพิ่นพี่น้อง ฮะ
ตัวนั้นบริมุ่งนะต่อไป ว่าสิเอาผ้ากันแสงมา
ปกเทิง
บอกเลยพ่อบอกให้มันออกซื่อ
คุยว่า แต่สีมุงเอาแต่ในบ่อนเจ้านะ
เออห้องนี้นั่นข้าง ครับนี่แหละนี่ข้างนี้แหละนี่หาผ้ากระแตะข้างนี้นะ
ข่อยอยากให้เจ้ามุงผ้ากระแตเบิดโลดมันอยู่กลางวอกกลางเว้นนั่น มันบ่มีห่มนี่
ผ้ากระแตะหมดนี่
บ่สังกะสีตัวในหันน่ะแล้วก็กะหันน่ะมุงผ้ากระแตเบิด แล้วก็จังอ้อมอ้อมเอาผ้ากันแสงอ้อมก็ได้ เจ้าสิเอาผ้ากันแสงอ้อมมันได้กลางเว้นมันสิอยู่ในไสบัดนี้มันอยู่แต่ในผ้ากระแตนั่นนี่กับสังกะสีน่ะ
เด้ปากกระแตะก็ผูกผูกผูกทางหนึงละเด้
เอาผ้ากระแตน่ะมุงบนโลด เจ้าสิได้เจ้ากี่เจ้าสิเอาผ้ากันแสงมุงบ่มันบินออกน่ะ
อืมข้อยข้างบ่ให้มันบินออกแต่สิข้อยบ่ได้ให้ให้ห่ม
โอ้ย มันได้สิพ่อห่มสำนีนะมุงไปเบิดโลดผ้ากระแตะน่ะแล้วก็เอาสังกะสีใส่นั่นน่ะบอนเพราะมันบ่ซอดนะ บัดพ้นมามันบ่ได้นอนคือเก่าได้หะมันผา
ไป
ไก่แล้วมันผา
โอ้มันสิพา เอาเฮาใส่
โอ้ย ไก่แถวบ้านก็ตายห่าอย่าออกมาได้
ตาย บ่ยากแล้วเอาแม่นเสียออกเด่น เนาะ
จักยามใดสิได้เอาไก่ออกมาพี่น้องเอ้ย
โครงการระยะยาว
ยอมยอม โครงการระยะยาวจักมือมาคั่วกับขอกไก่นี่
สองสามมื้อ สามมื้อกับสามมื้อว่านี่บ่เต็ม
โอ้ บริเวียกได้งาน
แล้วบัดนี้แล้วค่าทบมือกับแท้
คอกไก่พี่น้อง สิลงทุนเลี้ยงไก่ ลองเหมือนจักตั้ง หากได้ไก่ก็ แพงได้ตัวละร้อยนั่นตัวน้อยๆนะ มีแต่ซื้อไก่แม่มาแล้วมาเลี้ยงทอมเอาอันเป็นแม่พันธุ์มัน บัดคือบ่จูดตะกี้เฮ็ดแล้วพาจังมาจูด ซอกคอกไก่ไฮโซทรงโมเดิร์นพู ต่อออกมายังตัวนี้ กิเรียวเสียทรงโมเดิร์นคือกันคือเวททรงโมเดิร์นคือกัน พอสิอยากลงไปเบิ่งเฮ็ดได้ดีก่อ ข้างหมอต้มไว้ ลิ้นมันน่ะปิ้งบ่ลิ้นมันน่ะ เอาออกมาสิปิ้งเลยได้
ต้มน้ำบ่ได้
พี่น้องเอ้ย
มันกิน
ไปแกงใส่ดอกหน่อหมอกหน่อไม้ดอกกระดูกว่านะขั้นต้มผัดบ่มีผู้กินต้มก็ถึงละละได้จักหน่อยผัด กระดูกครัวมัน ขั้นสิทอดกับผู้ วันไปซื้อน้ำมันมาไว้น้ำมันเบิด ทอดก็เป็นทอดเดี๋ยวเฮ้ยกระดูกครัวมันสิทอดแนวใด
ว่าแกงเส้นเอาไม้ข้อยก็ว่าก็ปิ้งกว่าหมดสิ้นหมดอันนั้นมันก็กระแบ่งไว้อยู่
คอยสิปิ้งอยู่ลิ้นมันนะ ตกลงอันกินกันพี่น้องเอ้ย
ตัวอันที่ตัวอันนั้นทิ่มละล่า
มีแต่ผู้ มีแต่ผู้กินอย่างยาก กกนี่เลยมาซับเอาไหม ปูคะน้ากับแปรไปเลยเจ้าก็ลงมาถอกหาแถมนะกว่าเฮ้ย อยากรู้เบิ่งเฮ็ดก่อน ดูเบิ่งเฮ็ดเนี่ยนะ กกตัวน่ะพี่น้อง ย่างเกือบตายพี่น้องเอ้ย โหมี กลัวกลัว เมื่อยเมื่อย อำลาพระจากได้เพียงเด้อเขามือเอาขึ้นมือเอาลูกก่อน พอ ฝากก็แล้วก็แซ่พี่น้องเอ้ย พบกันคลิปหน้า คอกไก่ไฮโซ ทรงโมเดิร์นพุ่นนะ โอ้ย ไปเลยพี่น้อง ดีมีเฮงกับสุขทุกคนเด้อ ท่านผู้ชมทุกๆท่านพี่น้อง โอ้ย